เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย และตอนนี้ Maximum Thrills Halloween Campaign แคมเปญเฉลิมฉลองในช่วงฮาโลวีนก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วข่าวเนี่ย มันก็ได้มาถึงตั้งแต่ช่วงเช้าๆ ตามเวลาประเทศไทยกันแล้วนะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์บางส่วนนะครับถูกปล่อยออกมาให้เล่นในช่วงเวลาเที่ยงตรง แล้วก็ช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งก็ได้ถูกปล่อยตู้แล้วก็อีเวนต์ทั้งหมดออกมาเผยโฉมให้เราดูกันแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างจะ what the fuck พอสมควรนะ เรามาดูไปทีละส่วนเลยดีกว่านะฮะ เริ่มต้นจาก login นะครับผม login bonus ที่น่าสนใจก็คือถึงวันที่ 5 เท่านั้นก็เป็น แคมเปญสั้นๆนะครับที่จัดขึ้นพร้อมกันกับช่วงเดียวกันกับ JP เพราะว่ามันเป็นฮาโลวีนเหมือนกัน JP ก็ค่อนข้างที่จะบ้าฮาโลวีนกันพอสมควรนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ co-op event นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ในส่วนของเรา เขาก็จะได้ในส่วนของเขา ซึ่งในส่วนของเรานั้นบอกได้เลยว่าแห้งจัดๆนะครับผม Special Mission นะครับก็ค่อนข้างที่จะเฮงซวยนะครับผม เพราะว่าเราต้องทำ mission อย่างหนึ่งนะครับผมนะมันเป็นในด่านเดี๋ยวเข้าไปว่ากันนะครับผม Dragon Stone Sale นะครับผม 3,249 บาทที่ ไม่น่าจะได้ใช้อะไรนะฮะกับตู้นี้นะครับผม Halloween Dokkan Festival แต่ใครอยากจะเปิดก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันกับตู้นี้นะครับผมก็เป็นตู้ที่เอามาขัดตอนนะครับผมให้มันเป็นไปตามลักษณะของ sequence ที่มันจะควรเป็น คือมันจะเป็นตู้คู่นะครับผมแล้วก็จะเป็นตู้เดี่ยว 2 ตู้แล้วก็เป็นตู้คู่อีกทีหนึ่งลักษณะนี้ที่เราจะได้คือบูแปลงร่างกับโกเทงแปลงร่างที่จะมากันในช่วงเวลาวันที่ราวๆ10 11 12 อะไรประมาณนี้พฤศจิกายนอย่างแน่นอนนะครับผม confirm ให้ 100% นะครับผมถ้าไม่ใช่นี่เอา เรียกได้ว่าอมขี้ไปพ่นใส่หน้าช่อง Blessing Bane ได้เลยนะครับผม ส่วนตู้นี้นะครับผมก็เป็นตู้ที่เอามาคั่นอย่างที่ผมบอกให้ sequence มันเป็นลักษณะต่อเนื่องกัน คือมันมีการพักตับพักไตนิดหน่อยเขาจะไม่เอาตู้คู่กับตู้คู่มาติดกัน หรือตู้คู่แล้วพักตู้เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบน้อยไปหน่อยไงคนมันจะบ่นเอาว่าแบบ <laughs> จะขูดเลือดขูดเนื้อไปไหน เพราะฉะนั้นตู้นี้สายเปย์ก็เติมเพชรกันให้พร้อมนะครับ แล้วก็พักตับไปเปิดตู้ Dual Dokkan Fest ส่วนตู้นี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เปย์ไปก็น่าจะมีเหรียญแดงพอมาแลกได้ หรืออยากจะเปิดเล่นๆก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าอย่าเปิดดีกว่านะฮะแต่ก็จะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันนะ Halloween Pack นะครับก็ค่อนข้างที่จะเฮงซวยเช่นกันนะครับผมเข้าไปดูมาแล้ว 199 บาทนะฮะได้ตั๋วไอ้นี่ 7 ใบนะครับ ซึ่งไอ้ตั๋วหานี่การันตี SSR นะครับ แต่ไม่การันตีหน้าตู้นะครับผมพร้อมกับของรางวัลปัญญาอ่อนอีกเล็กน้อยนะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่ง ตู้ปู่ช่างแม่งนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความระยำตำบอลนะครับผมเพราะว่าตัวมันก็โอเค หมายถึงการ์ดมัน art มันดูดี ไอเดีย concept มันโอเค ที่มันจะเอาตัวที่มันแบบ non-canon ออกมา คือมันไม่ได้อยู่ใน จักรวาลหลักหรือจักรวาลอะไรเลยนะครับเป็นตัวที่แบบเป็น Dokkan Origin อ่ะ ออกมาลักษณะแบบนี้แต่มันไม่ได้เก่งนะครับแล้วมันได้ EZA ไหมก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งถ้าได้ EZA ก็คงคนละช่วงเวลากันกับฝั่ง JP แล้วมั้งเพราะถ้ามันอยู่ในช่วงอีเวนต์นี้มันก็น่าจะบอกเรามาแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตัวแม่งเฮงซวยแล้วก็บังคับให้เราทำดาวลุง 100% แลกกับ คือดาวลุงแม่งเนี่ยใช้โอบเยอะนะครับไม่ใช่โอบฟรีนะครับโอบจริงๆนะครับผมแลกกับเพชร2เม็ด3เม็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกแก้วคือมานิดหน่อยเราจะเสียลูกแก้วประมาณ200กว่าลูกใหญ่นะ ซึ่งแม่งแบบคือช่วงที่ผ่านมาสีแดงเป็นอะไรที่แบบว่ามีตัวใหม่มาเยอะมากและกำลังจะมีตัวใหม่มาอีกที่แม่งเก่งมากรออยู่ผมเชื่อว่าขนาดตัวผมเองที่เล่นมา3ปีกว่าแล้วเกือบจะ 1,000 วันแล้วเนี่ย ยังมีโอฟสีแดงเหลือน้อยมากๆในช่วงเวลานี้นะเพราะฉะนั้นไม่คุ้มอย่างแรงนะถ้าเราไปเติม599 บาทในปีลาฟเราจะได้ลูกแก้วใหญ่แค่20ลูกเท่านั้นแต่ว่าเพชร2เม็ดเนี่ยเราใช้35 บาทเติมได้29 บาทเติมได้นะครับผมเมื่อก่อนมัน35ไงเดี๋ยวนี้มัน29ซึ่งไม่คุ้มแต่ผมก็อัพให้มันเป็นดาวลุงไปเพราะว่า mission มันจะได้เคลียร์ทั้งหมดนะไม่ขึ้นมาเกะกะลูกตา2ตัว EC A Area EC Area นะครับผม2ตัวนี้ ก็ แรกเริ่มเดิมทีเก่งอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้จะเก่งขึ้นไปไหนอีกนะซึ่งก็ดีนะครับโคตรเก่งมหากาฬนะครับทั้ง2ตัวนี้2สุดยอดตัวฟรีที่อาจจะดีที่สุดตลอดกาลแล้วก็ว่าได้นะตอนนี้ คือมันดีขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วตอนนี้คือผมเชื่อว่า2ตัวนี้ มีความสามารถมีความคุ้มค่าที่ดีเกินกว่า โกคูตัวพ่อลูกแล้ว มันมีโกคูพ่อลูก300 ล้านดาวน์โหลดนะนั่นแหละที่มัน stack defense ตัวนั้น ซึ่ง2ตัวนี้ผมว่าดีกว่า ในหลายๆด้านไปแล้วนะครับผมความ ประโยชน์ใช้สอยดีกว่าเยอะทั้ง2ตัวนี้แพรวๆหลากหลายเก่งกาจมากมายเป็น2ตัวฟรีที่ดีเหี้ยขึ้นยิ่งใครไม่ทำใครไม่มี ID คุณแม่งกากผมบอกเลยคุณไม่มี2ตัวฟรีตัวนี้ EZA ID คุณแม่งกากโคตรๆนะคุณต้องทำนะ ส่วน ด่านดกคันที่ย้อนกลับมาให้เราทำใหม่อันนี้ก็เป็น hint ตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะที่จะบอกว่าในตู้นี้มันจะมีตัว feature อะไรบ้างนะครับผมก็มีคูลเลอร์มีเบแปลงมีโกตัวนี้แหละซึ่งไออันนี้ผมก็หลอนๆตอนแรกอยู่ว่ามันจะเป็น โกฮังอนาคตเหลืองใช่ไหมแต่โชคดีที่มันเป็นม่วง เดี๋ยวค่อยว่ากันไปแล้วกันนะ แล้วก็มีอีเวนต์ย้อนกลับมานะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่เป็นอีเวนต์ที่เอาใจสายฟรีถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะ สายฟรี ตัวฟรีนี่ใครยังเพิ่งมาเล่นและยังไม่ได้ทำตัวพวกนี้นะผมก็ทำให้หมดนะอีเวนท์ที่เป็นช่วง April Fool ตั้งแต่2ปีก่อนปีนี้3ปีอะไรแม่งก็เอากลับคืนมาให้เราเล่นหมดเลยนะผมแล้วก็มีEXP คูณ2สำหรับคนที่จะฟาร์ม Link Skill ในช่วงที่เวลาว่างๆแบบนี้ก็ดีนะดีกว่าไม่คูณนะดีกว่าไม่คูณอยู่แล้วนะแล้วก็ EZA ของ Super 17 ซึ่งเอาจริงๆแม่งควรมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วอย่างที่ผมบอกแล้วแม่งก็ไม่เอามามันก็มาลง part นี้แบบ คือมันตั้งใจหั่นน่ะตั้งใจหั่นคอนเทนต์เราออกเป็นส่วนๆแม่งทำการ butcher คอนเทนต์ที่เราควรจะได้คือมึงเข้าใจไหมมึง เกมมึงทำฝั่ง JP เนี่ยแทนที่จะยกทั้งคอนเทนต์เนี่ยทั้ง schedule มึงวางแปะแบบนี้มันไม่ง่ายเหรอวะทำไมมึงต้องสับไปสับมาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คืออันเนี้ยเรากำลังโดนหั่นถ้าใครแบบหูยดีใจเฮียซุปเปอร์17มาไอสัตว์ EZA มาแล้วคุณรู้หรือไม่แม่งครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้ EZA แม่งคือทางดาบลิเกประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเลยเว้ยโคตรนานนรกแตกและอีกหานี่แม่งควรจะมาตั้งแต่ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วแล้วด้วยซ้ำแม่งก็ไม่มายัดใส่ตรงนี้เนี่ยซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมวะทำไมมึงต้องมาหั่นแยกส่วนอีเวนต์ของเราของทางฝั่ง global แม่งเป็นชิ้นๆแบบนี้วะแล้วคือเอามายัดเอามาตู้ใหม่ด้วยการใส่ตู้เหี้ยเนี่ยที่แม่งไม่มีวันได้ไปโผล่อยู่ในทางฝั่ง JP เนี่ยไม่เราเปิดทำ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะคือแทนที่มันจะเอาคือเอาตู้ LR Mighty Max มายัดตรงเนี้ย Mighty Max กากเลยที่เราไม่เคยมีมายัดตรงนี้ผมว่ายังโอเคกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ คือตู้นี้มันก็ดีแหละแต่พูดถึงในแง่ของศักดิ์ศรีแล้วอ่ะผมว่านะคือตู้นี้แม่งหยามศักดิ์ศรีแล้วเหี้ยๆแม่ง แยก อีเวนต์เราและตัวใหม่ที่เราควรจะได้ออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็เอามาประกอบใหม่เป็นอีเวนต์โง่ๆแบบนี้เอามายัดอยู่ในรูตูดอีเวนต์โง่ๆแบบนี้คือแบบเหี้ยอะไรของแม่งวะ คืออ่ะโอเคอย่างน้อยมึงก็มาไอสัตว์แล้วคือมาแล้วคือไงก็แค่นั้นแหละมาแล้วตอนนี้คือไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยอะไรแล้วนะครับผมความรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะแต่ก็ช่างแม่งนะส่วนไอ้โบลี่เขียวก็ช่างแม่งไปเลยแล้วกันไม่ต้องทำแล้วเพราะว่ากากเอามาตอนนี้ก็คือกากนรกแตกไปแล้วนะครับช้ากว่า ไอ้ตัวซูเปอร์17ซูเปอร์17แม่งเก่งกว่าเยอะ ส่วนไอ้ โบลี่เขียวที่เป็นตัวแรก ที่เป็น lead 120ที่ได้ EZA แม่งกากไปแล้วนะครับผมซึ่งจะมาในช่วงเดือนไหนก็ช่างหัวแม่งเหอะ <laughs> คือมาตอนไหนก็คือมีหน้าที่แค่แจกเพชรฟรีเฉยให้เรานะครับไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น EZA เรียวนกลับมาดันโง่ๆกากอะไรวนกลับมากิรุ มีที่ต้อง mention หน่อยนึงหลายคนน่าจะไม่มีโดยเฉพาะคนที่เล่นมาไม่ถึง 365 วันอ่ะใครที่เล่นมายังไม่ถึง365วันไม่มีแน่นอนเพราะไอ้นี่มันมาในช่วง4ปี นะครับผมอาจจะเกือบ2ปี <laughs> ในช่วงเฉลิมฉลอง4ปีอ่ะถึงจะมีอันนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มันวนกลับมาเท่าไหร่แล้วล่ะปีกว่าแล้วอะนะเพราะฉะนั้นคนเล่นที่ เล่น ไม่ถึง365วันไม่มีกิรุแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปทำมันซะนะแต่ว่ามันยังไม่มาอาทิตย์นี้นะมันมาอาทิตย์หน้านะฮะ ซึ่งมันก็มีที่น่าสนใจอยู่เพราะว่ามันอาจจะหั่นแคมเปญ login เรามันเป็น2ช่วงหรือเปล่าเนี่ยมันจะมี ในช่วง 11ถึง12เดือน11อันนี้คือช่วงสิ้นสุดแคมเปญนี้แล้วก็เป็นช่วงที่ตู้บูกับเท้งน่าจะมาลงนะครับผมน่ามาช่วงต่อรอยต่อตรงนี้นะฮะเป็นตู้ใหม่มาพอดี แล้วก็ World Tournament นะครับผมมาสักทีนั่นแหละผมบอกแล้วแม่งเอาแบบไอ้เหี้ยมึงแยก ชิ้นส่วนกูมายัดใส่เศษขยะแคมเปญแบบนี้ได้ไงวะแทนที่มึงจะเอาของใหม่มาบ้าง แม่งเอาแบบอย่างเงี้ยคือมันเป็นเศษที่มันควรจะไปอยู่ในอีเวนท์ที่แล้วที่เราว่างกันมาทั้ง2อาทิตย์เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ว่างเลยมันไม่ทำมันไม่ยัด World Tournament ให้เราเว้ยแม่งยัด World ระหว่างนี้นะเว้ยในระหว่างนี้นะเว้ยแม่งยัด World Tournament ให้ฝั่ง JP ไปอีก4รอบแล้วมั้งเนี่ยเฮียแล้วแม่งเพิ่งมาใส่รอบที่3 4เราป่านนี้ JP แม่งแข่งศึกจริงรอบประมาณรอบที่48แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งเราเพิ่งจะได้ Demon King Piccolo เป็นครั้งแรกซึ่งแน่นอน World Tournament ระยำนี่ผมจะไต่แม่งไปจนถึงระดับโลกแน่นอนนะครับผมระดับ top 100อะไรประมาณนี้ของโลกแน่นอนนะไม่ต้องห่วงเพราะว่าผมอยากได้ทรังตัวนี้มากนะครับและ Demon King Piccolo ถ้าเกิดว่าเราเล่นในรอบแรกได้เราก็จะได้ปลดได้2ตัวมาปลด1เส้นทางในครั้งแรกเลยแล้วผมก็จะ ทำสกอร์แม่งให้ติดอันดับโลกจนกว่าจะเป็นอันดับ1ได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงใครมาอยู่ใน กลุ่มเดียวผมก็เต็มตัวตายได้เลยนะไม่มีทางชนะแน่นอนนะผมจะเล่นจนกว่าฟ้าดินจะถล่มทลายเลยบอกให้นะ200ล้านคะแนนกูก็ทำได้ถ้าเกิดว่าที่2แม่งสู้เอางี้ดีกว่ามาเจอกันเลย100ล้านคะแนนอย่างต่ำนะผมบอกรอบนี้ผม120ล้านเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะฮะแล้วอาจจะถึง200ล้านก็ได้ถ้าที่2มันดื้อสู้กับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับค่อนข้างขยะนะครับเรามาดูตู้บ้างดีกว่าตู้นะครับผมก็ บาดักเพิ่งจะมา2ตู้ก่อนคูเลอร์เพิ่งจะมาปะ ใช่ไหม ไม่รู้อะไอเฮียนี่ดีกว่านะฮะไอหานี่ ช่างแม่งเพิ่งเหมือนเพิ่งจะมานั่นแหละผมแลกมันมาแล้วด้วยผมแลกมันผมไม่ได้เปิดหามันผมไม่เคยเปิดเจอหน้ามันเลยผมแลกมันมาเลยไอตัวนี้ผมก็ไม่ได้เปิดหาแม่งเลยและไอหานี่แม่งเพิ่งจะย้อนกลับมาเป็นครั้งแรกในรอบ8เดือนหรือ9เดือนหรือ something like that แหละเฮียแม่งนานสัตว์คือทำไม มันไม่อยู่ในตู้โกหังที่แล้ววะเพราะแม่งตั้งใจอยู่แล้วไงว่ามันจะทำตู้หานี่ขึ้นมาเว้ย <laughs> เกมแม่งระยำสัตว์เว้ยมันรู้อยู่แล้วเว้ยมันวางแผนมาแล้วไงมันถึงได้ไม่มีโกหังตัวนี้ไปอยู่ในตู้ที่แล้วเพราะว่ามันจะเอามาใส่ในตู้นี้แม่งหยามศักดิ์ศรีเฮียบอกเลยคือเหมือนเราแบบกำลังเลียรูตูดผู้พัฒนาเกมแบบแล้วเอาตังค์ให้แม่งอ่ะ ทั้งที่เราเป็นคนให้ตังค์แม่งเนี่ยเราต้องมาเลียรูตูดแม่งมันใช่เหรอวะ มันแบบ เฮียคือมึงจับเศษขยะมารวมเฮียเอ้ยไอ้เฮียนี่ก็พึ่งอยู่ไอ้เฮียนี่ก็พึ่งอยู่ไอ้เฮียนี่อยู่ทุกตู้แบบทุกตู้ทุกตู้แม่งกูเปิดตู้เสื้อผ้ายังเจอเลยมั้งเนี่ยผมหันไปเปิดตู้เสื้อผ้าหลังบ้านไปเปิดไอ้เฮียตู้ใส่ขนมหมายังเจอเลยมั้งไอ้เฮียนี่แม่งอยู่ทุกที่นะครับ ใครไม่มีมึง ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ส่วนไอ้นี่ก็ เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วตู้นี้เป็นตู้ที่ค่อนข้างดีถ้ามีตัวใหม่แต่แม่งไม่มีตัวใหม่เลยให้เราสักตัวเดียวนะครับผมมีแต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วไอ้ ตัวระยำนี่นะครับผม ราคานะครับอยู่ในแพ็คปีลาฟนะครับผม เข้ามาดูกัน 199 บาทนะครับผมได้ตั๋ว 7 ใบนะหลอกให้เราเปิด ได้ของปัญญาอ่อน character slot ไม่ต้องสนใจนะ เพราะเดี๋ยวอัปเดตหน้าปู่ทั้งหมดที่เราเก็บอยู่ในคลังจะถูกย้ายไปอยู่ใน unit พิเศษ เราจะได้ช่องเพิ่มมาเท่าที่จำนวนปู่เรามีนะครับ มีกี่ร้อยก็หักลบไปเลยนะ เพราะนั้นไม่ต้องสนใจ character slot แล้วนะครับ ตั๋ว 7 ใบนะครับผมราคา 199 บาท เท่ากับ 35 เม็ด 35 เม็ดนะครับผมก็ถูกกว่าราคาในช็อปแต่มันบังคับให้เราเปิดไงเราเก็บดองไปไว้ไม่ได้ เราต้องมาก้มหน้าก้มตาเปิดตู้หานี่นะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่านะครับ ไม่ได้การันตี ตัวหน้าตู้เลยนะครับผมการันตีแค่1 SR เท่านั้น เพราะฉะนั้นใครจะเติมแล้วเปิดไม่ได้ก็ไม่ต้องงอแงแล้วกันนะครับ เปิดได้ก็ถือว่าดวงดีไปหลายตัวก็ดวงมึงดีมาก แต่ถ้าไม่ได้เลยก็คือเรื่องปกตินะเพราะตู้นี้แม่งไม่ได้การันตีอะไรนะครับ ซึ่งถ้าผมเปิดแม่งไม่ได้หาอะไรอยู่แล้วนะได้เศษขยะติดปลายนวมแน่นอนนะครับผมไม่ต้องสืบแน่นอนนะ ส่วนตู้หานี่นะครับผมก็มี1 step เท่านั้นนะครับผม1 step ก็คือ discount summon อันแรกนะครับผมไม่การันตีหน้าตู้อะไรด้วยนะครับผมก็คือลดให้เฉยๆอ่ะเออลดให้เฉยๆอ่ะแค่นั้นแหละเปิด 1 SR นะครับเปิดการันตี per multi summon ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจด้วยเดี๋ยวแม่งเปิดได้ 8 ตัวอีกหรือเปล่านะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่เสี่ยงหรอกเออแต่มันก็เขียนอยู่นะ อ๋อ 4 40 Dragon Stone to 10 character โอเคก็ยังดีหน่อยถือว่าแม่งลดราคานะ ถ้าเกิดว่าแม่ง 8 ตัว 40 Dragon Stone ก็เท่ากับเท่าเดิมแหละ เออ ซึ่ง ตู้นี้ผมว่ามันจะดีถ้ามีตัวใหม่จะเป็นตู้ Dokkan Fest ที่น่าเปิดมากๆ ในหลายตัวในตู้นี้ ผม แทบจะไม่ได้ปลดเส้นทางเลยก็ได้นะ ซึ่งมันไม่ได้ควรจะปลดเลยมาก มันไม่ได้เก่งไม่ได้ใช้นะ ไอ้นี่ไม่ปลดเลยนะ แล้วผมก็คงไม่ได้แลกมันปลดเพิ่ม ไอ้นี่ผมเปิดมันได้ใน multi เดียว multi แรกที่ผมเปิดตู้มันเลย แล้วผมก็มาแลกมันอีกรอบหนึ่งปลดหนึ่งเส้นทาง ไอ้ควายนี่ผมไม่เคยเปิดได้เลยแล้วเปิดเป็นหนึ่งตัวนะอาจจะคิดว่าอาจจะปลดเส้นทาง ไอ้นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะฮะผมแล้วก็ไอ้นี่ผมเปิดไปตู้อะไรก็ไม่รู้ได้มา 3 ตัวเลยทีเดียวนะโคตรโคตรเยอะจะเยอะไปไหนว่าปลด 2 ทางไปแล้วนะตัวนี้นะ ผมเปิดแค่3 multi อ่ะผมได้ไอ้นี่ 3 ตัว เออ ส่วนไอ้นี่ ไม่ปลดสักทางนะไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่า หลังแปลงร่างแล้วถ้าเกิดว่ามันการ์ด ทุก damage อ่ะผมว่ามันโอเคเว้ยเออแต่มันไม่ได้การ์ดมันเป็นแค่โอกาสเฉยๆอ่ะเนี่ย medium chance of guarding all attack อ่ะผมว่ามันไม่พอนะผมเออแล้วนี่สติกเกอร์มาพอดีเลยนะโอเคนะฮะเจ้าหานี้ก็สติกเกอร์ก็คุ้มเนี่ยนะมีได้ถึง 3 ร่าง แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ได้อะไรมากนะ แล้วก็เบจิต้าเหลืองเนี่ยตัวนี้ก็ตามทีนะผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ผมขาดอีกหนึ่งตัวด้วยซ้ำเพราะตู้ที่มีหานี่มาเนี่ยผมจะเลี่ยงการเปิด ซ้ำๆอ่ะเออเปิดไอ้ตัวหนึ่งรีบหลีเลยเพราะกลัวเจอไอ้หานี่มากนะผมก็เลยยังเหลืออีกตัวหนึ่งเอาจริงผมก็น่าเปิดตู้นี้ปลดเส้นทางนะแต่ผมไม่อยากดีกว่า มันไม่ใช่ตัวใหม่แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวอะไรที่ควรใช้ด้วยซ้ำนะเออจริงๆนะมันมีแค่คูลเลอร์ที่ผมมีแล้วแล้วผมก็ปลดหนึ่งเส้นทางแล้วผมก็พอใจมากแล้วนะส่วนตู้ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าสะสมจะได้ถึงขนาดไหนนะ ก็มีแค่ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์นี้นะ ซึ่งผมบอกเลยว่า suck ass มากๆ เหมือนเราแบบ เราโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะไอหาที่ผมแลก2ตัวเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันเอามาจับคู่กันกับ เจ้าตัว โกฮังใหม่ได้นะครับผมแล้วก็มาเล่นในทีมเดียวกันได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่เราจะเก็บเหรียญแดงเอาไว้นะครับผมอาจจะแลกไอหานี่ตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันนะเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่ได้อยากจะแลกอะไรเพิ่มเติมนะก็อาจจะมี5ปีอาจจะปลดผมว่าปลดเส้นทางหนึ่งอ่ะกำลังดีแล้วเว้ยปลด2เส้นทางแม่งเก่งเกินไปเกมน่าเบื่อ <laughs> ดาวลุงนี่คือแบบคือรอเปิดเป็นเศษตู้เก่าๆได้อ่ะหลักการเล่นเราตอนนี้มีอยู่แค่นี้นะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างเหี้ยอย่างที่บอกไปแล้วนะไม่ดีนะแล้วก็ ไม่มีตัวใหม่นะครับไม่มีหาเลยนะครับแล้วก็มีเอาเศษอีเวนต์ที่เราควรจะได้จากใน1อีเวนต์ก่อนหน้านี้มาแยกมาเป็น อีเวนต์ใหม่นะเอามาหั่นส่วน butcher มาแล้วก็มาประกอบเป็นอีเวนต์นี้ให้เราเล่นกันนะครับผมใครดีใจก็เรื่องของมึงแต่สำหรับผมนะมึงรู้สึกทุกครั้งที่กระทำการหาอะไรเนี่ยเหมือนกำลังโดนแบบ เกมเหี้ยนี่แม่งแบบ บังคับแบบ suck dick ตลอดเวลาคือมันไม่ได้แล้ว และไอ้ mission หานี่นะเวนตะไลมากเลยนะเพราะว่า ไอ้ตัวปู่ โกฮัง หลานปังอะไรเนี่ยคือตัวแม่งไม่ได้เก่งนะครับผมแล้วมันก็ต้องรอ ECA นะฮะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าไม่ได้ ECA ก็คือกากไปอย่างนี้แล้วแม่งมาบังคับให้เรานะครับผมทำการ ปลดเส้นทางนะครับจนดาวลุงนะครับผมทำดาวลุงได้เพชร2เม็ดนะฮะแล้วก็แจกลูกแก้วคืนมาเท่าขี้หมานะครับผมไม่ได้เซี่ยวที่อัพแม่งไปเลยนะแล้วตัวแม่งขยะมากและช่วงนี้ลูกแก้วแดงน้อยมากคือแม่งไม่คุ้มคืออีเวนต์เคี้ยนี่เคี้ยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปด่ามันใน Twitter นะส่วนอย่างอื่นตู้ก็เคี้ยคือเคี้ยหมดอะมีไอ้เคี้ยนี่ EC Area นี้ที่ได้2ตัว ทั้งหมดคอนเทนต์เนี่ยผมสามารถจบได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งอะ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละสำหรับอีเวนต์นี้ก็มีแค่นี้นะฮะก็ใครชอบก็โอเคไปนะแต่ทำผมนี่เหี้ยสุดเลยแค่นี้แหละเจอกันไป